เอาเลยเรามาเริ่มการหารากที่สองกัน มองชัดไหมครับ เอาก่อนที่เราจะรู้การหารากที่สองเราต้องรู้ว่ารากที่สองคืออะไร การหารากที่สองก็คือ การที่เรามีสมมติว่า เลขอะไรคูณกันเลขสองตัวคูณกัน เลขนั้นต้องเหมือนกันด้วยนะเลขสองตัวที่คูณกันแล้วได้ หารากที่สองของหกสองสองห้าสองหนึ่งก็คือ เลขสองตัวคูณกันได้เลขหกสองสองห้าสองหนึ่ง เลขอะไรเอ่ยเราจะเดาหรือว่ายังไง อ่าเดี๋ยวครูจะให้กันอัลกอริทึมไปนะครับ เป็นอัลกอริทึมของ ดรคาโต้นะครับ อ่ะ เราก็มาดูก่อนอ่ะ ปกติหนึ่งเราจะเราต้องรู้หลักการก่อนว่า อะไรคูณกันสองครั้งได้เลขอะไรบ้างหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง สองคูณสองได้สี่ สามคูณสามได้เก้าสี่คูณสี่ได้หก ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า หกคูณหกได้สามหกเจ็ดเจ็ดสิบเก้าแปดแปดหกสิบเก้าเก้าสิบเอ็ด แต่เลขที่เราจะใช้ได้คือเลขครึ่งหนึ่งของมันด้วย ครึ่งหนึ่งของหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดห้า ครึ่งหนึ่งของสองคูณสอง ก็คือสองครึ่งหนึ่งของสามคูณสามคือ สี่จุดห้า แล้วก็แปด สิบสองจุดห้า สิบแปด ยี่สิบสี่จุดห้า สามสอง แล้วก็สี่สิบจุดห้า อ่ะ ไอตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้เราจะมาใช้ตอนที่ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังครูว่าทำไปเลยเพราะมันอธิบายยาก ให้ใช้จนชินไปเลย ครับ ก่อนแรก เราจะแบ่งเลขเป็นทีละสองตัว นี่ หกสองสองห้าสองหนึ่งเราจะแบ่งเป็น สองหนึ่งสองห้าและหกสองเราก็เริ่มที่หกสิบสองก่อน เราครูเขียนหลักการไว้ นี่หกสิบสองเราก็มาดูกันว่าเลขอะไรคูณกันสองครั้งได้หกสิบสอง มีแต่เจ็ดเจ็ดสี่เก้านะถ้าแปดแปดหกสี่มันเลยใช่ไหมครับก็เอาเจ็ดเจ็ด เพิ่ม เจ็ดเจ็ดสี่เก้าเอาสี่เก้าลบหกสิบสอง เหลือลบสี่เก้าก่อนนะครับ ลบสี่ ลบเก้า เหลือสิบสามสิบสามเนี่ย กูหาเลขอะไร ที่คูณกันสองครั้ง อ่าแล้วใกล้เลขที่สุดแล้วก็ หักลบเหลือเศษเท่าไหร่ให้เอาเศษไปหารสอง ครึ่งหนึ่งของสิบสามครึ่งหนึ่งของสิบก่อนคือศูนย์ห้าครึ่งหนึ่งสิบสามคือหนึ่งห้า ครึ่งหนึ่งของสามเมื่อกี้คือหนึ่งห้า โอเคแล้วหลังจากนั้นพอได้เลขตัวนี้ เราจะเอาที่เหลือคือสองห้าสองหนึ่งนี่นะครับสองห้าสองหนึ่ง มาคูณด้วยห้าแล้วใส่ลงไปห้าคูณสองได้ หนึ่งศูนย์ ห้าคูณหนึ่งศูนย์ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าห้าคูณสองได้หนึ่งศูนย์ห้าคูณหนึ่งได้ศูนย์ห้า โอเคห้าคูณหนึ่งได้ห้าเป็นแกนศูนย์ห้า แล้วเราจะหาตอนนี้เราได้ตัวแรกแล้วคือเลขเจ็ดใช่ไหม ต่อไปเราจะหา คำตอบตัวที่สองกัน ครูวงก็คือมันจะเป็นคำตอบทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่ อ่าทีละสองตัวสองตัวนี้อ่าต่อไปเลขอะไรคูณกับเจ็ด แล้วใกล้เลขหกสิบหกที่สุด เจ็ดอะไรนะเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเก้าไหมครับ เอาเก้าเจ็ดหกสิบสามนะเก้าเจ็ดหกสิบสาม ลบหกสิบสาม อ้าวแล้วเก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด ก็ต้องลดลงครึ่งของแปดสิบเอ็ดเราจะใช้ครึ่ง อ่าถ้าเป็นเนี่ย ก็คือเจ็ดคูณนี้ ลบแต่ถ้าเจ็ดคูณเจ็ดเอ้ยไม่เก้าคูณเจ็ด ลบออกไปแล้วเก้าคูณเก้าเราจะใช้แค่ครึ่งเดียวพอครึ่งของเขาคือสี่ศูนย์ห้า นี่ลบ สี่ศูนย์ห้าตรงนี้ครับเก้าคูณเก้า ลบสี่ศูนย์ห้าลบได้ไหมครับสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้านี่มันสามสอง สามสองกว่าแสดงว่าลบไม่ได้ก็ต้องเป็นแค่ แปดพอใช่ไหมแปดครั้งพอ เราถอนคืน จากเจ็ดนี่เจ็ดมีเก้าครั้งแล้วก็เป็นเจ็ดแค่แปดครั้ง เก้าครั้งก็เหลือแปดครั้ง เราก็บวกเจ็ดคืนบวกศูนย์เจ็ดคืน บวกเจ็ดบวกยังไงครับศูนย์เจ็ด เอาคราวนี้แปด แปดแปดหกสิบสี่ครึ่งหนึ่งหกสิบสี่คือสามสิบสอง แปดครึ่งหนึ่งคือสามสิบสองลบออกสามสิบสองลบตรงนี้นะครับ ลบสาม ลบสอง อ่าเราได้คำตอบแล้วตัวที่สองก็คือเลขแปดถ้าเราลบได้เราก็เขียนต่อไปได้เลย ต่อไปเลขอะไรคูณกับตัวหน้าแล้วก็ตัวที่สอง แล้วก็คูณกับตัวเองจะจะต้องลดออกแค่ครึ่งเดียวเอาเลข ตัวอะไรคูณกับเจ็ด ได้เท่าไหร่นะ เลขอะไรคูณเจ็ดได้เท่าไหร่นะ นี่เลขอะไร เลขอะไรคูณเจ็ดได้เจ็ดสิบหกเก้าแล้วกันนะ เก้าเจ็ดหกสิบสาม ปุ๊บ เจ็ดหกสิบสาม ลบหกสิบ เอ๊ะลบหกสิบยังไงหกสิบลบอย่างนี้ครับสาม หกสิบสามโอเคเก้าคูณแปดเจ็ดสิบสองนี่เก้าคูณกับแปดใช่ บี เก้าคูณแปดถึงตรงนี้นะ เก้าคูณแปด เก้าคูณกับแปดเก้าคูณกับตัวที่สองเก้าคูณกับเก้าคูณกับตัวแรกเก้าคูณกับตัวที่สองเก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสอง แปดสิบสอง เจ็ดสิบสอง แล้วก็เก้าคูณตัวเองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราคูณตัวเองเราจะหักครึ่งหนึ่งเหลือแค่สี่สิบจุดห้าพอก็คือ หัก หักสี่ศูนย์ ห้าคำตอบก็คือ เท่าไหร่เจ็ดแปดเก้า คำตอบคือเจ็ดแปดเก้า ครูก็อธิบายไม่ค่อยเป็นแต่ว่า ทำตามที่ครูบอกไปก่อนนะ ถ้า ถ้าเลขสุดท้ายคูณตัวกันเองให้หักได้ครึ่งถ้าคูณได้ตัวเพื่อนหักได้ตัวเพื่อนตัวสุดท้ายคูณตัวเพื่อนหักได้ตัวเพื่อนแต่ถ้าสุดท้ายคูณตัวเองก็จะหักได้ตัวเองหักได้ครึ่งหนึ่งตัวเอง นะก็เก้าแปดเอ็ดก็หักได้สี่ส่วนห้า แล้วก็ทำการหารต่อไปโอเคทำข้อสองเลย สองศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่แปดเก้าเราจะแบ่งทีละสองตัว อ่าแล้วก็ดูยี่สิบก่อน ยี่สิบ เราเริ่มตรงนี้นะ เริ่มตรงไหนก็ได้ที่ใกล้ๆอ่ะ คำตอบเราจะเขียนชิดชิดตัวเลขเลยนะคิดเลขสองหลักเลย อะไรแม่อะไรเลขใกล้ยี่สิบที่สุด แม่สี่ใช่ไหมยี่ห้าห้าห้าเลยยี่สิบอ่ะ สี่ สี่สี่สิบหก ยี่สิบลบสิบหกเหลือหนึ่ง อ่า ต่อไปครั้งแรกเลยต้องทำการหารครึ่งหนึ่งก่อน ชึบเหลือแค่สอง เศษจะหารครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัวเลขถัดไปคือ ไอ้แปดห้าเจ็ดสี่แปดเก้านี้เราจะคูณด้วยห้าแปดห้า เราจะคูณได้ห้าเสมอนะ คือจริงๆคือการหารคือแปดคูณห้าได้ สี่ศูนย์ห้าคูณห้าได้สองห้า สองห้า ห้าคูณเจ็ดได้สามห้าห้าคูณสี่ได้สองศูนย์ ห้าคูณแปดได้สี่ศูนย์ห้าเก้าคูณ ห้าคูณเก้าได้ สี่ห้า ต่อไป เลขมันยาวเว้ยแต่ว่าคำตอบมันก็จะมีหนึ่งสอง สามสี่คำตอบมีแค่สี่ค่าเอง อ้าว เลขอะไรเอ่ยคูณสี่ได้ ยี่สิบสาม สี่หก ยี่สิบสี่ ถ้าหกพอดีมันจะมันจะไม่ค่อยเหลือเศษก็จะไม่ค่อยใช้ดังนั้นเอาสี่ห้ายี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบจะห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ชั่วยี่สิบหักสองศูนย์ไปห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า แต่เราเราบอกห้าคูณห้าเราจะใช้แค่ครึ่งหนึ่งก็ลบไป สิบ สองห้าลบไปหนึ่งสองห้าเราไม่ต้องดูจุดนะเป็นหนึ่งสองห้า ต่อไป ตัวที่สามได้ไหมเราได้มา ได้สี่ได้ห้าแล้ว ต่อไปตัวต่อไปคือ เลขอะไรคูณสี่ได้สามสิบ หกสี่ยี่สี่เจ็ดสี่ยี่แปดเอาเจ็ดแล้วกันนะเจ็ดสี่ยี่สิบแปด ยี่สิบ แปดห้า เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าลบได้ไหมสามสิบห้าลบไม่ได้ นั้นแสดงว่ามากไป ครูถอนคืนหนึ่งเมตรนะ แปลว่าสี่มากไป สี่มากไปเจ็ดครั้งสี่หรือหกครั้งก็บวกสี่คืน เอาหกคูณห้าได้ สามสิบสามสิบลบเท่านี้ได้ไหม สามสิบลบในนี้ได้ใช่ไหม ในนี้มันหกสิบแปดสามสิบลบจุด ต่อไป หกคูณหกได้สามสิบหกครึ่งหนึ่งของสามหกคือสิบแปด สิบ ลบแปด ต่อไปเราจะมาดูตัวที่สี่แล้ว เราได้มาแล้วเฮ้ยกูไปทำอะไรหรือเปล่า สี่อะไรได้สามสิบเอ็ด สี่เจ็ดยี่สิบแปดใช่ไหม เจ็ดยี่สิบแปด ลบไปยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า ลบได้เจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดคูณหกได้สิบสองลบได้เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าแต่นี้เราจะลดแค่ครึ่งเดียว ครึ่งหนึ่งของสิบเก้าคือยี่สิบสี่จุดห้าก็คือสองสี่ห้าคำตอบคือสี่ห้าหกเจ็ด จริงๆครูเป็นคนตั้งโจทย์เองครูก็รู้นะ <laughs> โอเค พอจะทำเป็นแล้วยังครับ ข้อถัดไป ข้อถัดไป ทำข้อถัดไปดีกว่า ข้อถัดไปคือ นี่ เจ็ดหนึ่งสามเก้าแปดจุดเจ็ดหกเราจะจะแบ่งเป็นคู่ๆอย่างนี้ดูจุดเป็นหลักนะครับหน้าจุดต้องเป็นสองตำแหน่ง อย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้สมมตินะสองสามสี่จุดห้าหกเราก็จะแบ่งเป็นคู่ๆอย่างนี้ ตัวแรกก็จะเป็นศูนย์สอง สามสี่ห้าหก ประเภทสองสามสี่จุดห้าหก เราก็จะเป็นตัวนี้มันไม่มีคู่ไงเราจะนับเป็นคู่คู่ ตัวนี้ก็เลยเราก็ให้เป็นศูนย์สองตัวแรกก็จะเป็นสองเวลาเริ่มทำตัวนี้เราเจอตัวแรกเป็นสิบสามใช่ไหม เราจะเขียนสิบสามก่อนอ่ะ เริ่มทำกัน เอาเอาเลขสิบสามไว้ก่อนนะ อะไรสองครั้งได้สิบสาม ได้อะไรนะ สามสามเก้าอ่า สามเก้าเรามาทำสิบสามก่อนจึ๊บ สามสามเก้าเหลือเจ็ดสี่ใช่ไหม ครั้งแรกเราจะต้องหารครึ่งหนึ่งก่อนเหลือสอง แล้วก็ที่เหลือ มันคือเก้าแปดเจ็ดหก เก้าแปดเจ็ดหกเนี่ยเราจะคูณ ห้า เก้าห้า สี่สิบห้า แปดห้า สี่สิบ สี่ศูนย์ เจ็ดห้า สามห้า หกห้า สามสิบ อ่าเราจะได้เลขชุดใหม่มาคราวนี้เราจะ อะไรกี่ครั้งคูณสามได้ยี่สิบ สี่ สามแปดยี่สิบสี่ครูบอกแล้วถ้ามันเป๊ะเป๊ะมันจะไม่ค่อยได้ คือหักหมดพอดีเป๊ะเป๊ะมันจะแบบมันจะไม่เหลือเศษให้ทำต่อนั้นเป็นสามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะยี่สิบเอ็ด แล้วเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดคูณเจ็ดนี่เดี๋ยวเจ็ดสามเอ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดคูณเจ็ดเอาลดลงครึ่งหนึ่งเอา สิบเก้าเหลือยี่สิบสี่ห้า ยี่สิบสี่จุดห้าตรงนี้ลบห้าใช่ไหม เออเราได้แล้วเราได้คำตอบ กูจะวงให้นะ เราได้คำตอบสามเจ็ดแล้วเนี่ย เออ ต่อไปเหลือ เหลือตรงนี้เหลือตรงนี้ อะไรกี่อะไรคูณสามได้สิบสี่ เจ็ด สามสี่สิบสองเอาสี่แล้วนะสามสี่สิบสอง สี่สี่สามสิบสองสี่สามได้สิบ สองอ่าแล้วก็สี่คูณกับเจ็ดยี่สิบแปด สี่เจ็ด ยี่สิบ แปด สี่ ต่อไปสี่คูณสี่ได้สิบหก สี่สี่สิบหก ที่สิบหกคือ ศูนย์แปด จุดจุด ศูนย์แปด คือถ้าแปด ก็คือศูนย์แปด คำตอบก็คือ สามเจ็ด จุดสี่ อ่า จบแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของสิบหกก็คือ ศูนย์แปดเราต้องดีๆนะ ครึ่งหนึ่งของคือเดี๋ยวนะ เราคือเราเราต้องคิดตรงนี้ตัวนี้มันมีสองหลักเราก็ต้องเป็นสองหลัก เมื่อกี้ครูครูต้องต้องให้มันต้องให้มันตรงด้วยนะ นี้มีหลักเดียวแล้วก็คิดหลักเดียวนี่มีหลักเดียวแล้วก็คิดหลักเดียวใช่ ใช่ ก็ต้องหักสี่ห้า อืม อันนี้อันนี้มีสองหลักมีสองหลัก อ่าก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึงบางทีครูอาจจะพลาดนิดนึง อันนี้มีหนึ่งหลักก็ต้องเป็นศูนย์ห้าใช่ครับ อันนี้ มันไม่ใช่ว่าลบแปดมันต้องลบศูนย์แปดนะอันอื่นนะ คือเราเห็นเก้าครึ่งหนึ่งก็คือ มันมีหลักเดียวเราก็ต้องหลักเดียวกันก็คือ สี่ สี่สี่ห้าลบได้สี่ห้าอะไรเงี้ย โอเคจบลงแล้วครับ เออ ครูบอกว่าครูจะ อธิบายว่าทำไมต้องทำแบบนี้ มันเป็นการหารากที่สองก็คือ จริงๆสมมติว่าเลขอะไรเอ่ยอย่างเช่นเลขหกสองสองห้าสองหนึ่งอย่างนี้ฮะตามโจทย์เลยนะเราก็จะหาว่า อะไรคูณกันสองครั้งได้หกก็เหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ A A B C คูณกับ A B C อย่างเงี้ยครับ A B C คูณ A B C ได้หกสองสองห้าสองหนึ่ง A B C นี่คืออะไร ที่มามันก็ออกแบบดรชื่อชื่อคาโต้นะครับออกแบบมาจากว่า วาดรูปอย่างนี้ ครั้งแรกเราจะทำอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ก็คือ หาเลขอะไรไม่รู้สองตัวคูณกัน จริงๆทั้งหมดนี้คือพื้นที่หกสองสองสองห้าสองหาเลขสองตัวคูณกันใช่ไหม A คูณ A มันก็จะเหลือเศษใช่ไหมเพราะเราหักลบใช่ไหมหักลบก็จะเหลือเศษเศษก็จะเหลือแค่ตรงนี้ใช่ไหมเราจะมาทำการหารต่อแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย ทำไมครูหารครึ่งอ่ะครูหารครึ่งนะหารครึ่งก็จะเหลือแค่นี้ใช่ไหมครับ เหลือแค่นี้ ปกติมันจะมีมันเป็นต้องเป็นรูปตัว L อย่างนี้ใช่ไหมหารครึ่งก็จะเหลือแค่นี้ อ่าแล้วเราจะหาร แล้วเราก็เอา A กี่ครั้ง A กี่ครั้ง ใน B A กี่ครั้งใน B เนี่ยแล้วก็เอา B คูณ A ได้กี่ครั้ง B คูณ A ก็ได้เท่านี้สมมติว่า B ครั้งผมก็เขียนอย่างนี้ เออมันก็จะเป็นพื้นที่นี้ใช่ไหม แล้วเราหักออกด้วย หักออกด้วย A คูณ B ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ A คูณ B B คูณ A เลยเนี่ย B คูณ A แล้วตรงนี้หักออกด้วย B คูณ B แต่หักออกด้วย B คูณ B ที่เป็นแค่ครึ่งเดียวใช่ไหม อันนี้มันเหลือแค่นี้ ที่ที่เราหาเทนคือเหลือแค่นี้นะ ตรงแรกเท่านี้ตรงที่สองเหลือเท่านี้ แล้วคราวนี้ B คูณ B หารครึ่งหนึ่งก็คือหักออกตรงนี้ก็จะเหลือพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นที่เราต้องหาต่อใช่ไหมครับเหลือพื้นที่แค่นี้ แล้วคราวนี้พื้นที่ตรงนี้ มันก็คือ เอ บี ตรงนี้คือ ตรงนี้เรารู้ว่าตรงนี้ยาวตรงนี้เรารู้ว่าตรงนี้ยาว A ตรงนี้ยาว A ใช่ตรงนี้ยาว B ใช่ก็เป็น เอ บี เอ บี หารด้วย C ก็คือ เอ บี กี่ครั้งใน C ก็คือคูณ C ที่เป็น เอ บี คูณกับ C เนี่ย C คูณกับ เอ บี ก็จะได้พื้นที่ลูกนี้ พื้นที่ลูกนี้แล้วหักออกด้วยพื้นที่ของ C คูณ C ตรงนี้คือ C ตรงนี้คือ C ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือที่เหลือคือ C ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมันต้องเป็นจัตุรัสอยู่แล้วตรงนี้ครึ่งหนึ่ง C คูณ C เอาหักออกครึ่งหนึ่ง มันก็จะหมดพอดี เราก็ได้พื้นที่ยาว A B และ C บวกกัน มันก็คือรูปนี้นั่นเองก็คือคำตอบของสมการ วิธีคิดนี้ เป็นของคนญี่ปุ่นนะครับ หวังว่า คงจะจบแค่นี้ละครับ ขอแก้ไขเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ คือ เวลาลูกคิดในจินตคณิตเวลามันมองเลขหลักเดียวมันจะมองเป็นเช่นว่า เลขศูนย์มันจะมองเป็นศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยครับ ข้อนี้คือครึ่งหนึ่งของหนึ่งก็คือศูนย์ศูนย์ห้านะครับครึ่งหนึ่งของสี่ก็คือสองใช่ไหมเขาก็จะมองเป็นศูนย์สอง ครึ่งของเก้าก็เป็นสี่จุดห้าเขาจะมองเป็นศูนย์สี่ห้า ครับครึ่งหนึ่งของหก ก็คือแปดเขาจะมองเป็นแค่ศูนย์แปดแล้วหักลบตอนที่เหลือตัวท้ายแล้วก็ศูนย์แปดหักด้วยศูนย์สี่ห้าหักด้วยศูนย์สองหักด้วยศูนย์ศูนย์ห้าครับ อ่าโอเคครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ